สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน เอส ที แอล อี ดี Headlight อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับ งานติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ Bi Led Projector จี ที นะครับ ในรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาโชว์ให้ดูว่าการติดตั้งกับรถ Toyota Hilux Revo นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยของลูกค้าเป็น Revo ตัว เอ หนึ่ง นะ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นงานตรงรุ่นสำหรับ Toyota นะครับ คันนี้เนี่ยคือลูกค้ามีการติดตั้ง Xenon Projector มาแล้วนะครับ นะ แต่ว่าความสว่างก็ยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าก็เลยมาเติมตัวตัดหมอก Bi แอล อี ดี จี ที นะครับ งานตรงรุ่นสำหรับ Toyota ในรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค นะครับ ช่วยเติมพื้นเก็บพื้นให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่างานตรงงานตรงนี้จะเป็นงานตรงรุ่นสำหรับ Toyota เลยนะครับ ก็คือกรอบเบ้าต่างๆเนี่ยจะเป็นของ Toyota โดยเฉพาะนะครับ หลังติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็จะดูกลมกลืนเหมือนไม่ได้มีการดัดแปลงแก้ไขเลยนะครับ ปลั๊กต่างๆผมก็จะทำให้เป็นตรงรุ่นนะครับ จะไม่มีการแก้ไขตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งคนขับนะครับ อ่า อันนี้ลูกค้าก็เป็นแบบเดิมๆเลยนะครับ มีแค่ทำไฟหน้ามา แล้วก็ข้างคนนั่งก็จะเหมือนกันนะครับ เบ้า position ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบที่ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ จะเข้ารูปสวยงามสำหรับรถ Toyota โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงใดๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือบอกได้เลยว่าไม่มีการดัดแปลงแก้ไขตัวรถนะครับ ทั้งระบบสายไฟปลั๊กต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างกันชนนะครับ จะไม่มีการแก้ไขนะอ่ะนะครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาติด คันนี้เนี่ยเดินทางมาไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ มาฉะเชิงเทราเลย มาช่วงเย็นนะครับ ก็ติดตั้งได้อย่างตรงรุ่นเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแสงกันบ้างนะครับ นี่ แสงที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะครับ เป็นแสงจากไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะอ่าเพราะว่าผมไม่ได้เปิด ผมไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับ อย่างที่เห็นนะ ผมเปิดเฉพาะแค่ตัดหมอกคู่ล่างอย่างเดียวนะครับ แสงที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็เลยจะเป็นแค่ตัดหมอกเพียวๆ จากรุ่น Bi แอล อี ดี จี ที ในรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัดหมอกที่ดีที่สุด ณ ตอนนี้ที่มีขายนะครับ ตัวนี้จบลูกค้าก็เลือกเป็น ห้าพันแปดร้อย เค นะครับ จะสังเกตได้ว่าความลึกของท้องแสงเนี่ยลงค่อนข้างเข้มนะครับ เห็นไหมหน้ารถอยู่ตรงนี้เองนะครับ เนี่ยลงตรงนี้ปุ๊บท้องแสงนะก็ลงนี่เติมไปจนถึง cut off นู่นเลยนะครับนะ ก็ตัวเนี้ยสำหรับรถยกสูงนะผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าได้เปรียบมากๆนะครับ ได้เปรียบจริงๆ เพราะว่าแสงมันไกลแล้วก็ท้องแสงมันลึกนะครับ ด้วยโปรเจคเตอร์ที่มันให้แสงที่ดีมากๆอยู่แล้วเนี่ย พอมาติดในตำแหน่ง position ที่รถยกสูงเนี่ย มันก็จะไปได้ไกลกว่ารถเก๋งนะครับ แต่ว่าการเยียงตาเนี่ยก็จะไม่มีนะ อ่า ทีนี้มาดู cut off กันบ้างนะครับ cut off จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น blue cut off ช่วงกลางนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางเนี่ยทั้งแถบเนี่ยนะครับ จะเป็น blue cut off นะ อันนี้ก็คือมันห่างจากกำแพงไม่เยอะมากนะครับ blue มันก็เลยไม่ค่อยหนาชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าห่างจากกำแพงออกมาเนี่ย blue จะเด่นชัดและเข้มเลยนะครับสำหรับ คนที่ชอบในเรื่องความคมความสวยงามของแสงเนี่ยตัวนี้คือจบ นะครับสำหรับรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค เห็นไหมแสงจะกว้างไปจนสุดนู่นเลยนะครับ สุดซอยเลยนะ สุดข้างซอยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ นะแล้วก็จะออกไปยันขอบนู่นเลยนะ ความกว้างของมันถือว่ากว้างมากนะครับ ถนนสามเลนสี่เลนเนี่ยเก็บหมดสบายๆ นะครับ พื้นด้านข้างขอบทางด้านข้างเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นชัดนะครับ เวลามีอะไรมาตัดหน้าเรานะ มอเตอร์ไซค์คนข้ามถนน สุนัขอะไรต่างๆเนี่ยที่จะตัดหน้าเราก็จะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ท้องแสงก็จะค่อนข้างลึกอย่างที่ทุกคนเห็นนะเห็นไหม ความลึกของท้องแสงนะครับเนี่ย ลึกเข้มไปจนถึง cut off เลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับแนว blue cut off เห็นไหม ไม่ใช่แนว blue คือระดับความตรงนะครับ อันนี้ข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยการตั้งระดับของผมเนี่ยที่ร้านจะค่อนข้าง fix ในเรื่องนี้มากนะครับ จะต้องตั้งให้ตรงเป๊ะนะครับ จะไม่มีการซ้อนทับอะไรต่างๆทำให้ลูกค้าขับลำบาก ลูกค้าจะเห็นเป็นแนวระนาบเดียวกันหมดนะครับ เพราะว่า จากมองระยะไกลเนี่ยมันจะทำให้มองง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานตรงรุ่นเนี่ยแทบจะตรงเป๊ะหมด นะครับนะเห็นไหมแสงก็จะแบบ ตรงเป็นไม้บรรทัดเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มีลอดขึ้นมาเลยนะ เนี่ยเห็นไหมแสงจะมีแค่ด้านล่างนะครับ จะไม่มีหลุดลอดขึ้นมาเลยนะ ด้านบนก็จะมืดตึ๊บนะครับ เนี่ยด้านบนก็จะมืดหมดเลย แสงที่อยู่ด้านล่างนะครับ ชั้นกั้นแยงตาจะ แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ อ่าเพราะว่าเรื่องระดับอะไรต่างๆเนี่ยผมจะตั้งให้มันพอดีกับรถแต่ละคันนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาติดตั้งนะ แล้วก็ ถ้าจะแยงตานะครับนี่ จะต้องออกมาไกลมากนะครับ จากตัวรถแล้วก็ต้องย่อลงมาต่ำมากนะ นี่อันนี้ผมลงแบบ สูงจากพื้นประมาณฟุตเดียวเองนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นลำแสงไหมครับเนี่ย เออพอดีวันนี้ฝนมันตกด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ช่วงปลายปีแล้ว ลูกค้าก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ ที่จะมาอัปเกรดไฟหน้าก่อนเดินทางปีใหม่กันนะครับ วันนี้พอดีฝนมันตกก็ค่อนข้างแปลกนะครับ ลูกค้ามาเสร็จติดตั้งเสร็จพอดีฝนหยุดตกนะครับ ก็ได้ test ในเรื่องของแสงเลยนะ นี่จะเห็นได้ว่าลำแสงเนี่ยจะเป็นลำเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นนะ เพราะว่าผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยโหมันชัดมากเลยนะครับ มันยิงออกมาเป็นลำลำใหญ่เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยซึ่งจะต้องลงมาขนาดเนี้ยมันถึงจะแยงตานะ ถึงจะเข้ากล้อง เห็นไหมเนี่ยอันนี้ขึ้นลง ขึ้นนะครับ ลงความสูงจากพื้นณตอนนี้นะที่ทุกคนเห็นเนี่ยประมาณ หนึ่ง ฟุตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบไม่แยงตาแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมานั่งขับรถต่ำในระดับนี้อยู่แล้วนะครับ นะ อ่าอันนี้ก็เป็นแสงจาก โปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี จี ที นะครับ รุ่น ห้าพันแปดร้อย เค นะ สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นกับรถหลากหลายรุ่นนะครับ ใครใช้รุ่นไหนยังไงก็ทักมาสอบถามดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว ผมจะพาไปดูในตำแหน่งคนขับกันบ้างนะครับ ว่า คนขับเป็นยังไงนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งในตำแหน่งคนขับเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่า แม้จะผ่านฟิล์มหน้ารถนะครับ ซึ่งคันนี้นะลูกค้าบอกว่าผ่านฟิล์ม สี่สิบ นะ คือเดิมลูกค้าใส่ หกสิบ แล้วไฟหน้ามันเอาไม่อยู่นะครับ ก็ไปลดฟิล์มมาเหลือ สี่สิบ นะครับ ก็ทะลุสบายๆครับ เพราะว่าตัว Bi แอล อี ดี จี ที เนี่ย อย่างที่ผมรีวิวคันอื่นๆไปเนี่ย ก็ หกสิบ เอาอยู่นะครับ สเต็ปฟิล์ม หกสิบ เนี่ย เอาอยู่สบายๆ ไม่มีปัญหานะครับ พอมาเจอฟิล์ม สี่สิบ เนี่ย ยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับ จะเห็นว่าแสงเนี่ยมันเก็บ ลงพื้นเนี่ยเข้มๆเลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิด เปิดไฟหน้าดูนะครับ ของลูกค้าเนี่ยมันเป็นหลอดซีนอนนะครับ มันจะใช้เวลาในการจุด พักหนึ่งนะ มันจะไม่รวดเร็วเหมือน แอล อี ดี ที่ว่าเปิดแล้วติดทันทีนะครับ นะ อันนี้ก็รอมันชาร์จก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดครั้งแรก สักพักหนึ่งมันถึงจะชาร์จเต็มนะครับ นี่ก็ ไฟบนก็จะเป็นไฟซีนอนนะครับ ส่วนไฟล่างก็จะเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ ก็จะเห็นว่าพอเปิดคู่กันเนี่ย เติม เข้มๆเนี่ย ถนนจะยังไงเนี่ยผมว่าไงก็เอาอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่านี้ลูกค้าก็อยากมาเติมเพิ่มความสว่างลงพื้นให้มันเข้มๆขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะลองปิด ปิดตัดหมอกนะครับ เห็นไหมพอปิดตัดหมอกเนี่ยแสงบริเวณหน้ารถตรงเนี้ยมันจะหายไปนะครับ พื้นเนี่ย มันจะหาย ทีนี้คนอาจจะมองว่า เอ๊ะ อยู่ใกล้เนี่ยมันเห็นในแนว cut off สว่างก็จริงใช่ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาที่เราวิ่งทางไกลวิ่งเร็วๆ หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย เราต้องการระยะที่ไกล พอมันไกลจากไฟไฟหน้ามันไปได้ไกลเนี่ย ปรากฏว่าพื้นมันจะหายนะครับ ถ้าเป็นซีนอนเนี่ยเห็นไหม ตรงพื้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างหายไปนะครับ ก็เลยต้องมาเปิดเติม แอล อี ดี นะ เนี่ย เพื่อที่จะเก็บพื้นตรงด้านเนี้ยให้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาเติมสเต็ปนี้ไปนี่ก็ขับสบายแน่นอนนะครับสำหรับสเต็ปนี้ทั้ง Xenon Projector แล้วก็ Bi แอล อี ดี Projector ที่อยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในมุมมองคนขับ เดี๋ยวผมจะ ออกไปข้างนอกดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองขับเหมือนเดิมนะครับ ว่าหลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ย feedback จากลูกค้าเนี่ยเมื่อได้เห็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปลอง test drive กันดูครับ กับ Toyota Hilux Revo ที่ติดตั้ง Bi แอล อี ดี Projector จี ที นะครับ ในรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค ไปกันครับ อันนี้ก็จะเปิดเฉพาะตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ ไฟหน้าไม่ได้เปิดนะ อ่า เป็นไงพี่ใช้แทนไฟหน้าได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
<laughs> สบายสบายเลยแล้วฟิล์มหน้าพี่มันสี่สิบด้วย
ครับ ฮะอันเดียวกันเลย
ใช่ เนี่ยพวกพื้นอะไรต่างๆมันเก็บ ไปหมดเลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือรถพี่พอมันเป็นรถยกสูงอ่ะ
ครับ
มันได้เปรียบมาก
ฮะ แต่ดูดูพื้นมันจะชัดกว่าเดิมนะ
ชัดครับพี่
ฮะพื้นมันจะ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 สว่างขึ้น
ใช่ครับ อันนี้จะมีผลมากเวลาที่พี่เดินทางไกลวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
พื้นพี่จะเก็บแบบเห็นชัดเจนหลุมอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
หรืออะไรที่จะมาตัดหน้าพี่อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
วนขวาได้เลยครับ cut off มันก็จะเป็นตัดตรงเป๊ะนะครับ
ครับ
จะไม่ฟุ้งขึ้นมาแยงตาอะไรต่างๆ แล้วก็ระดับผมก็จะตั้งให้ พอดีกับรถของพี่ที่ยกสูงนะครับ ความไกลมันจะได้ไกลมาก
ฮะ
แต่แต่ว่ามันก็จะไม่สูงเกินไปสำหรับ รถเลนสวน นะครับ
ครับ
เนี่ยมันก็จะอยู่แค่รถเลนสวนตรงนี้มันก็จะเห็นแค่ป้ายทะเบียนเอง
นะฮะ
นะครับ จะเก็บผืน อ่ะพี่ลองเปิดไฟหน้าดูก่อนได้ครับอ่ะ อันนี้ก็คือพอเปิดไฟหน้าปุ๊บ ซีนอนมันต้องรอก่อนนะเนาะ
ครับ <laughs> นานไป
<laughs> มันไม่ได้ว่าเปิดแล้วติดเลยใช่ อันเนี้ยพอมันเริ่ม เริ่มสว่างปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เริ่มเข้มขึ้นแล้ว
อืมเหมือนสองแรงบวกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ พี่ก็จะยิ่งเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ นี่ สเต็ปนี้ก็ลั่นๆเลยแหละพี่
ครับ
<laughs> สบายเลยเดินทางไกลเดินต่างๆนะครับ
เออ สะใจเลยฮะ
สะใจเลย ถ้าไฟหน้าพี่เพียงพอก็ไม่ต้องเปิดตัดหมอกจริงๆยังไม่บอกเปิดตัดหมอกวิ่งยังเปิดได้เลย
อ่าฮะครับ
<laughs> นะครับ
ครับผม
อ่า ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ Toyota Hilux นะครับ Revo ตัว เอ หนึ่ง นะครับ ตัวแรกเลย นะครับ จะมีการติดตั้ง Bi แอล อี ดี Projector จี ที ในรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพแสงเนี่ย อย่างที่บอกคือลงถนนเข้มๆนะครับ คมๆเลยนะ จบๆเลยสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่ใช้ตัวนี้แล้วก็ไฟหน้ายังไม่ได้ไปใส่โปรเจคเตอร์นะครับ ไม่อยากแกะโคมอะไรต่างๆ ก็มาเลือกเปลี่ยนตัวตัดหมอกอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไฟหน้าอันเดิมก็ได้นะอ่าก็อยู่ที่ ลูกค้าจะเลือกนะครับ เพราะว่างานเป็นงานตรงรุ่นนะครับ สามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตั้งนะครับตัว Bi แอล อี ดี Projector จี ที ในรุ่น ห้าพันแปดร้อย เค กับ Toyota Hilux Revo นะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้รุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ย อยากติดตั้งบ้างนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็จะเป็นเบอร์โทรกับ ไลน์ จะเป็นอันเดียวกันนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สอง ห้า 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 ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ก็จะเป็น เอส ที แอล ดี Headlight นะครับ รวมถึง YouTube Channel ที่ทุกคนดูกันตอนนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็น เอส ที แอล ดี Headlight เช่นกันในเรื่องของงานรีวิววิดีโอต่างๆเนี่ยผมก็จะมาลงในนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเคยมาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมคนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลามีอะไรอัปเดตใหม่ๆเนี่ยก็จะได้รับชมกันนะครับ ทั้งงานติดตั้งงานรีวิวงาน unbox ต่างๆนะครับ ก็จะพยายามทยอยทำให้เพราะว่าเดือนนี้อาจจะเรื่องรีวิวอาจจะออกช้านิดนึงเพราะว่าลูกค้ามาติดตั้งเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางปีใหม่กันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะพยายามที่จะลงคลิปตัดต่อคลิปเพราะว่าผมทำคนเดียวหมดนะมันก็อาจจะช้านิดนึงนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคันไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ